เป็นห้องที่ติดริมสระว่ายน้ำเลยนะครับ วิวที่เห็นก็จะเป็นแบบภูเขาอ่าวนางนะ และที่พักที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับก็คือภูพิมานอ่าวนางรีสอร์ทแอนด์สปาเพราะนอกจากจะเป็นโรงแรมมุสลิม มีอาหารฮาลาลแล้วเนี่ยโรงแรมเขายังมี service ต่างๆ มากมาย จะมีอะไรบ้างนั้นปะตามผมมา เป็นโซนสระว่ายน้ำนะ จะบอกว่าใครที่จองห้องพักมาเป็น type นี้นะครับ ดีมากเลยนะ เพราะว่าออกมาจากห้องพักเนี่ยก็กระโดดลงสระได้เลย ใครมาเป็นครอบครัวนี่เหมาะมากเลยนะ ตอนนี้ผมก็อยู่ในห้องสปาที่เป็นอีก service หนึ่งของโรงแรมภูพิมานนะครับ ผมก็เปลี่ยนชุดพร้อมนวดเรียบร้อยแล้วนะ เมื่อกี้คือพี่ป้อมเขาแนะนำเป็นโปรแกรมนวดไทย ก็คือเน้นเป็นหลังแล้วก็ขานะครับ เริ่มจากนอนคว่ำใช่ไหมครับ ให้ หมอนแบบนี้มานะครับ หายใจได้นะ ไม่ใช่แบบนอนคว่ำแล้วหายใจไม่ออกนี้หายใจได้นะครับ เดี๋ยวผมขอนวดก่อนแล้วกันนะ แล้วก็เดี๋ยวนวดเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวมาบอกความรู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เรียบร้อยแล้วนะ เรียกว่าแบบผ่อนคลายสบายมากๆ โอเคปะเดี๋ยวผมไปดูโซนอื่นๆของโรงแรมต่อ มาถึงห้องที่ผมจองมานะครับ นี่ห้องนี้เลย โซนแรกจะเป็นห้องน้ำเตียงคู่ ซึ่งห้องอย่างเงี้ยก็จะมีทั้งเตียงเดี่ยวและก็เตียงคู่นะ คือเป็นห้องที่ติดริมสระว่ายน้ำเลยนะครับ ตื่นเช้ามามีลูกมีหลานมาเนี่ย ก็คือกระโดดลงเล่นน้ำได้เลย แล้วก็วิวถัดไปก็จะเป็นภูเขา แล้วก็มีมัสยิดอ่าวนางอยู่ตรงนู้นด้วยนะ จะบอกว่าลูกค้าของเขานะ เป็นลูกค้าที่นักท่องเที่ยวมาจากยุโรปนี่ก็เยอะเหมือนกัน มาเลสิงคโปร์อะไรอย่างเงี้ย โอเค เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขอเก็บกระเป๋าก่อนแล้วเดี๋ยวพาทุกคนไปดูมื้อเช้าของโรงแรมกันนะครับ และนี่ก็คือเป็นบรรยากาศในห้องอาหารของเขานะ ห้องอาหารเขามีชื่อด้วยนะ นี่ลาฟาลิส สลัดนะครับ ผักเขานี่คือมีเยอะมากเลยนะ แตงกวาดอง มะกอกดำมะกอกเขียว คือจะเป็นโซนที่สำหรับใครมาออเดอร์เกี่ยวกับสายไข่นะ ไม่ว่าจะเป็นออมเล็ตไข่ดาว ไข่ต้ม เจอลูกเพจตามอะไรกลุ่ม
วะอะลัยกุมุสสลาม ชื่ออัสรอนนะครับ
มาจากที่ไหนฮะ
มาจากยะลาครับ
โอ้ มาจากยะลาเลย แล้วคืนนี้มาเที่ยว
ใช่ครับ
โรงแรมสวยไหม
สวยครับ สวยมาก
มาครั้งแรกไหมครับ
มาครั้งแรกครับ
มาครั้งแรกประทับใจนะ
ประทับใจมากครับ
ติดตาม Halalharoi ช่องทางไหนอะครับ
TikTok ครับ
ดูเพจจาก TikTok นะครับ ยินดีมากๆที่ได้มาเจอกันนะขอบคุณครับ ผมเห็นเขามีเป็นของหวานด้วยนะ เป็นโยเกิร์ตนะครับ โยเกิร์ตธรรมชาติแต่ผมลองเป็นโยเกิร์ตบลูเบอร์รี่แล้วกัน กับสตรอเบอรี่นะ อย่างละอัน โต๊ะของเขาเนี่ยก็คือจะมีหลายโซนหลายมุมนะ แต่ว่าโต๊ะที่ผมเลือกเนี่ยก็คือจะอยู่ริมกระจกอย่างนี้เลย วิวที่เห็นก็จะเป็นแบบภูเขาอ่าวนางนะ อ่า แล้วก็มองตรงไปฝั่งนู้นนะมองดีๆเนี่ยก็จะเป็นมัสยิดอ่าวนางด้วยนะ จะบอกว่าพิกัดนี่คือแบบดีมากเลยภูพิมานอยู่ใกล้มัสยิด ใครอยากไปเดินหาของกินแถวหน้ามัสยิดก็ไปได้อีกนิดเดียวเองบิสมิลลาห์ เป็นอาหารเช้าที่แบบว่าครบเลยนะ กินอาหารอร่อยๆในบรรยากาศดีๆว่ายังไงเดี๋ยวผมขอกินก่อนแล้วกันนะครับ ใครอยากมาพักโรงแรมภูพิมานรีสอร์ทแอนด์สปาผมแปะหน้าเพจไว้ให้นะครับ โรงแรมคือสวยมาก แล้วก็มีให้เลือกหลาย type แล้วก็คลิปหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนต่อฝากติดตามได้ครับ